สำหรับคนที่เข้ามาฟังฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ตอนนี้หาเฉินพักอยู่ที่บ้านและเมื่อจีหลานกลับมาเธอก็ทิ้งการ์ดจำนวนมากเอาไว้ตรงหน้าของเขา พวกมันคืออะไรหาเฉินถาม รายรับผู้คนมากมายจากดวงดาวต่างๆพากันมาที่ร้านของพวกเราเพื่อซื้อยานอวกาศทั้งหมดก็เพราะว่าพวกเขานั้นต้องการลายเซ็นของนายจีหลานพูด ขนาดนั้นเชียวเหรอเธอขายยานอวกาศไปได้เท่าไหร่กันหาเฉินอ้าปากค้าง เอาเป็นว่าพวกเราสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขได้ด้วยเงินทั้งหมดที่ฉันได้มาในวันนี้ เอาเป็นว่าพวกเรานั้นสามารถใช้ชีวิตที่เหลือได้อย่างมีความสุขด้วยเงินทั้งหมดที่ฉันได้มาในวันนี้ จีเหลียนนั้นหยุดยิ้มไม่ได้หลังจากนั้นเธอก็พูดต่อแต่พ่อของฉันบอกไว้ว่าให้นายเตรียมตัวเอาไว้ด้วยรัฐบาลนั้นจะสร้างสถานภาพใหม่ขึ้นมารู้สึกว่าจะเรียกว่าสุดยอดผู้มีเกียรตินายเป็นคนแรกที่รับมันนอกจากนั้นพ่อของฉันนั้นก็จะมอบเหรียญกิตติศักดิ์ให้กับนายที่เลโวพาซ่าด้วย ท่านผู้ชมที่รักผมเฟิงมิงเฉวียนตอนนี้ผมยืนอยู่ที่เลโวพาซ่าที่เลื่องลือและเป็นใจกลางของดาวเลโวไม่เกิน500เมตรจากจุดที่ผมอยู่นี้เป็นทำเนียบสงครามศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ผู้ที่มีคุณงามความดีแล้วก็มีเกียรติอันสูงส่งต่างก็จะมีสิทธิ์ที่ได้รับรางวัลที่นี่นายพลเฟิงหงหมิงเองก็ได้รับเหรียญเกียรติศักดิ์เช่นเดียวกันจากที่นี่แต่วันนี้พวกเรามีอีกคนที่มีชื่อเสียงน่ายกย่องและเพื่อเป็นการขอบคุณสิ่งที่เขาได้ทำเขาจะได้รับสถานะหรือว่าบรรดาศักดิ์ใหม่ซึ่งก็คือสุดยอดผู้มีเกียรติ ในการโหวตในที่ประชุมสภาเสียงส่วนใหญ่นั้นต่างก็เห็นด้วยว่าหาเฉินนั้นควรจะเป็นคนแรกที่รับบรรดาศักดิ์นี้เฟิงหมิงเฉวียนนั้นดูนาฬิกาของเขาหลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ เวลา 15:30 น.ประธานสหพันธ์ดวงดาวนั้นจะทำการมอบเหรียญเพื่อให้เป็นเกียรติแก่เขามันจะต้องเป็นวันที่ประธานสหพันธ์ดวงดาวภูมิใจเป็นอย่างมากแน่ๆเพราะเขานั้นจะเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับลูกเขยของตัวเอง ผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนต่างก็ดูการถ่ายทอดสดอยู่พวกเขานั้นต่างก็ถูกดึงดูดด้วยงานมอบบรรดาศักดิ์ใหม่นี้บรรดาศักดิ์ที่ได้หลังจากยึดเมืองจักรพรรดิในกอสเซลลี่เขต3นั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับมนุษยชาติและมันก็ทำให้หาเฉินนั้นกลายเป็นฮีโร่ของคนทั้งหมดในสหพันธ์ดวงดาว ความสำเร็จของหาเฉินนั้นมีอิทธิพลช่วยขับเคลื่อนมนุษยชาติให้ก้าวไปข้างหน้าซึ่งมันหมายความว่าคนสามารถได้รับบรรดาการศักดิ์ที่เหนือกว่าผู้มีเกียรติเลือดศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นั้นจะไม่มีหยุดอยู่แค่นี้และทุกคนนั้นก็จะสามารถทำได้เหมือนกันในห้องพักหาเฉินแต่งตัวในเครื่องแบบที่ถูกเตรียมไว้อย่างดีเขายังอยู่ในหน่วยพิเศษอยู่ดังนั้นเขาจึงถูกนับว่าเป็นทหารคนหนึ่งวันนี้หาเฉินจะเป็นตัวแทนของกองทัพ เฉินดูโอเคหรือยังหาเฉินยิ้มให้กับจีเหยียหลานจีเหยียหลานตอบวันนี้นายเป็นชายที่หล่อที่สุดในจักรวาลชายคนไหนๆที่มองนายต่างก็รู้สึกละอายใจอย่างมาก แต่มันเป็นแค่วันนี้เองเหรอ หาเฉินพูดพร้อมกับแกล้งทำเป็นว่าผิดหวัง ก็นะ พวกเราไม่สามารถทำให้นายเป็นจุดเด่นของสาธารณชนได้ตลอดเวลาหรอก นายไม่คิดอย่างนั้นเหรอ จีหลานหัวเราะ หาเฉินนั้นต้องการจะพูดอะไรบางอย่างต่อ แต่ก็มีทหารคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้ว บนทำเนียบสงครามศักดิ์สิทธิ์นั้น จีหยวนเจิ้นเริ่มกล่าวคำพูดของเขา ผู้คนที่อยู่ที่นี่ยังโอเคกันอยู่ แต่ผู้คนที่ดูการถ่ายทอดสดนั้น เริ่มจะใจร้อนแล้ว และก็ทนไม่ไหว พวกเขาต้องการจะให้ข้ามไปที่หัวใจของงานเลย ประธานสหพันธ์ดวงดาวนั้นจะเตรียมคำกล่าวไว้ก่อนล่วงหน้าเสมอ และบ่อยครั้งที่มันก็จะเป็นอะไรที่ยืดยาว ซึ่งทำให้ผู้คนนั้นเริ่มจะรู้สึกเบื่อ หลายๆคนคงจะรู้ว่าผมมีลูกสาวอยู่ ซึ่งพ่อคนไหนที่มีลูกสาวก็คงจะรู้ว่าลูกสาวนั้นเป็นเหมือนกับองค์หญิงสำหรับคุณ ความสำคัญของเธอเทียบเท่ากับแม่ที่เป็นราชินีของพวกคุณ เมื่อจีหยวนเจิ้นพูดอย่างนั้นทุกคนก็มองเขาด้วยความประหลาดใจ วันนี้เขาดูต่างไปจากปกติ จีหยวนเจิ้นจิ้มแล้วก็พูดต่อ ในตอนที่เธอยังเล็ก ผมคิดว่าไม่มีใครดีพอสำหรับเธอ ชายที่จะมาแต่งงานกับเธอนั้นจะต้องเป็นสุดยอดของสุดยอด แต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่เป็นพ่อที่จะมีความสุขเต็มร้อยกับคนที่ถูกลูกรัก คนรักของลูกสาวของเรานั้นมักจะถูกเรียกว่าเป็นคนที่ขโมยเพชรพลอยในดวงใจของพวกเราไป ทุกคนยิ้มออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของเขา จริงๆแล้วในตอนแรกที่ลูกสาวของผมนั้นบอกว่าเธอต้องการจะแต่งงานกับหาเฉิน ผมตกใจมากๆ เขาเป็นเพียงแค่คนหนุ่มที่มาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดา เขาไม่ได้มาจากตระกูลที่สูงศักดิ์ เขาไม่ได้มีเงินทองร่ำรวย เขาไม่ได้มีการศึกษาที่สูง ผมไม่เชื่อว่าเขานั้นจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับลูกสาวของผม และผมก็เชื่อว่าเขาเป็นหัวขโมยคนหนึ่ง เขาขโมยเพชรพลอยล้ำค่าที่สุดของผมไป แต่วันนี้ผมได้รู้เลยว่าผมนั้นคิดผิดอย่างมาก ผมมองคุณค่าของคนผิดไป เขาเป็นฐานที่เป็นตัวแทนของความสุดยอดของมนุษยชาติ ไม่เคยมีศึกครั้งไหนเลยที่ทำให้เขานั้นผิดหวัง และที่สำคัญไม่เคยมีเลยสักครั้งที่เขานั้นทำให้ลูกสาวของผมนั้นผิดหวังด้วย ตลอด 200 ปีที่ผ่านมา พวกเราได้เข้าไปในคอสเซอรี่ พวกเรานั้นสูญเสียอะไรไปมากมายกว่าจะมาถึงจุดนี้ และในแต่ละวันนั้นก็จะมีชีวิตที่ต้องตายไป แต่ถ้าไม่มีการเสียสละของคนที่เข้าไปก่อน การเอาชีวิตรอดในกอสเซอรี่เกต3นั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ คนที่เข้าไปนั้นได้สร้างรากฐานให้กับพวกเรา ทั้งหมดก็เพื่อความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติ วันนี้ผมจะมอบบรรดาศักดิ์สุดยอดผู้มีเกียรติให้กับบุคคล ที่ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราทุกคน เขาคือคนที่ขณะนี้ได้ท่องไปในกอสเซอรี่เขต3ที่พวกเราต่างก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาคือบุคคลที่พวกเรานั้นจะยกย่องอย่างภาคภูมิใจ เพราะเขาเป็นตัวแทนของความสุดยอดที่มนุษย์นั้นยากที่สามารถทำได้ วันนี้สหพันธ์ดวงดาวและก็มนุษยชาติจะเข้าสู่ยุคสุดยอดยีน ความสำคัญของแต่ละบุคคลนั้นจะถูกวัดกันด้วยคุณค่าในสิ่งที่พวกเขาทำในกอสซี่เขต3คนหนุ่มสาวผู้กล้าที่บุกเข้าไปอย่างไม่กลัวตายในกอสซี่เขต3พวกเขาอาจจะต้องเสียชีวิตไปก็จริง แต่ทุกคนที่เข้าไปที่นั่นก็จะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไป ทุกแรงสนับสนุนไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็คือสิ่งที่มีค่าสำหรับคนที่กล้าเสี่ยงตายเข้าไปใน God Century เกรด3นั้น ได้โปรดทำสิ่งที่พวกคุณนั้นทำอยู่ต่อไป ผมหวังว่าสักวันหนึ่งพวกคุณนั้นจะไปถึงจุดที่สูงสุดอย่างหานเฉิน ซึ่งพวกคุณทุกคนนั้นก็จะได้รับบรรดาศักดิ์สุดยอดผู้มีเกียรติเช่นเดียวกัน ในวันนี้หาเฉินได้โค่นล้มเมืองระดับจักรพรรดิลงได้ บางทีอนาคตอันใกล้นั้น พวกเรานั้นอาจจะเห็นทุกเมืองใน God Century เกรด3นั้น มีธงเลโวที่ภาคภูมิประดับอยู่ หาเฉินปรากฏตัวขึ้นมาบนเวที เพื่อรับเหรียญเกียรติศักดิ์และบรรดาศักดิ์สุดยอดผู้มีเกียรติหลังจากนั้น เขากับจีหยวนเจิ้นก็กอดกัน สื่อทุกสำนักต่างก็เขียนบทความเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้น และคนหนุ่มหลายๆคนนั้นก็รู้สึกเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา ความต้องการที่เป็นสุดยอดผู้มีเกียรติเหมือนกับหาเฉินนั้น เป็นแรงผลักดันให้กับพวกเขา ถึงแม้ว่าจะได้เป็นสุดยอดผู้มีเกียรติคนแรกของสหพันธ์ดวงดาว แต่หาเฉินนั้นก็ไม่ได้ใช้เวลาเฉลิมฉลองอะไรมากมายนัก เขากลับไปที่ God Century แล้วก็ดูดซับผนึกพลังชีวิตที่เขาได้รับมาอย่างเงียบๆ หาเฉินซาบซึ้งกับเกียรติยศที่เขาได้รับมา แต่เขาก็รู้ว่าตัวเองนั้นยังไม่ได้แข็งแกร่งพอที่ต่อกรกับจักรพรรดิแบบตรงๆได้ การโค่นล้มจักรพรรดิอัศนีโลกันนั้น เป็นผลงานที่พวกพ้องของทุกเขาทุกคนช่วยกัน แถมมันก็พึ่งโชคบางส่วนด้วย เขาถึงทำมันได้สำเร็จ เขาจะสามารถทำอีกได้ไหมในอนาคตก็เป็นเรื่องที่ยังตอบไม่ได้ หลังจากที่หาเฉินดูดซับผนึกพลังชีวิตทั้ง 6 ไปแล้ว gene point ขั้นสุดยอดของเขานั้นก็ขึ้นมาอยู่ที่ 69 point ส่วนพวกเนื้อ monster สุดยอด หาเฉินได้ให้พวกมันกับโกลเด้นโกเลอร์ก้อนหิมะแล้วก็ตัวกินโลหะ เนื่องจากมนุษย์และก็สปิริตนั้นไม่สามารถกินเนื้อขั้นสุดยอดได้ หลังจากนั้นหาเฉินก็เดินออกไปที่สวนของเมือง เขาต้องการจะมาหาพืชจีโนพวกนี้นานแล้ว แต่หลายวันมานี้เขายุ่งอยู่ตลอดเวลาจนทำให้ไม่มีเวลา พืชที่อยู่ในสวนของจักรพรรดินั้นจะต้องเป็นของที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เพียงแค่ได้พืชระดับจักรพรรดิมาสักต้น ก็เพียงพอต่อความต้องการของหาเฉินแล้ว แต่เมื่อหาเฉินเดินเข้าไปในสวน เขาก็เห็นภาพที่ทำให้หมดกำลังใจ พืชในสวนนั้นแห้งตายไปหมดแล้ว ขณะที่ราชินีชั่วพริบตานั้นก็ยืนอยู่ใจกลางของสวน พร้อมกับพลังชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ราชินีชั่วพริบตา นี่เธอทำอะไรลงไป หาเฉินเตรียมตัวจะฆ่าเธอทิ้งซะเดี๋ยวนี้ ถ้าเธอไม่ให้คำอธิบายที่เหมาะสมกับสิ่งที่เธอทำลงไป ข้าแค่ต้องการจะมีชีวิตรอด ราชินีชั่วพริบตาตอบ เธอมีเวลา1 นาทีที่จะอธิบายไม่อย่างนั้น หาเฉินพูด ราชินีชั่วพริบตานั้นดูจะประหลาดใจ และเธอนั้นก็พูดตะกุกตะกะ เมื่อเขายึดครองเมืองอัศนีโลกันได้แล้ว เจ้าคิดว่าตัวเองจะปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ เธอมีเวลาอีก 45 วินาที หาเฉินพูด ราชินีชั่วพริบตาพูด จักรพรรดิอัศนีโลกันนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับจักรพรรดิเซนฟาน เมื่อเจ้าฆ่าเพื่อนของเขาไปแล้ว จักรพรรดิเซนฟานนั้นก็คงจะไม่ยอมอยู่เฉยแน่ ข้าดูดซับพืชพวกนี้ก็เพื่อที่ข้านั้นจะสามารถช่วยเจ้าได้ในอนาคต ข้าเพิ่งจะปลดยินได้แค่5ขั้นเท่านั้น ดังนั้นข้าไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้มากมาย ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หาเฉินขมวดคิ้ว เขารู้สึกว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับจักรพรรดิเซนไฟมาก่อน ตอนที่อยู่ใน God Century เกรด2สปิริตที่ทิ้งเครื่องหมายเอาไว้ที่หน้าผากของหาเฉินนั้น แล้วก็พาและสีขาวไปก็คือจักรพรรดิเซนไฟ หลังจากนั้นตอนที่หาเฉินได้เจอกับราชินีปีศาจดอกบัว เมื่อเธอสังเกตเห็นเครื่องหมายบนหน้าผากของหาเฉินนั้น เธอก็ได้พูดชื่อของจักรพรรดิเซนไฟออกมา ตอนนี้ข้าปลดยืนได้ถึงขั้นที่9แล้ว ข้าสามารถช่วยเหลือเจ้าได้ ราชินีชั่วพริบตาพูด หาเฉินนำขวดอำมหิตออกมาแล้วก็ดูดเธอเข้าไปข้างใน ราชินีชั่วพริบตาประหลาดใจ เธอยังต้องการที่พูดอะไรบางอย่างเพื่อจะอธิบายมากกว่านี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำขวดก็ปิดลงไปแล้ว การอยู่ข้างในขวดอำมหิตนั้น แตกต่างจากการอยู่ข้างในจิต สปิริตที่อยู่ข้างในจิตนั้นยังสามารถวิวัฒนาการแล้วก็หลับไหลได้ แต่ขวดอำมหิตนั้นเหมือนกับคุกมากกว่า ถ้าเธอแค่พูดขอแล้วก็หาเฉินก็คงจะให้พืชบางส่วนกับเธอ แต่การที่เอาพืชทั้งหมดไปโดยที่ไม่ขออนุญาตหาเฉินนั้น จะไม่ยอมทนเด็ดขาด ข้าสามารถช่วยเจ้าต่อกรจักรพรรดิเชนฟานได้ เจ้าสู้เขาไม่ได้ถ้าไม่มีข้า ราชินีชั่วพริบตาตะโกนออกมาโดยหวังว่าหาเฉินนั้นจะได้ยิน ต่อให้ต้องสูญเสียเมืองอัศนีโลกันไป และเธอคือความหวังสุดท้าย ฉันก็จะไม่ปล่อยเธอออกมาอยู่ดี หาเฉินเก็บขวดไปแล้วก็ไม่พูดอะไรกับเธออีก หาเฉินไปถามพวกพ้องคนอื่นว่ารู้จักจักรพรรดิเซนฟานไหม ราชินีพิศวาสและก็ราชินีขวากหนามนั้นแค่เคยได้ยินชื่อของเขา แต่ไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้น ส่วนเชี่ยชินและก็ราชาปีศาจทารกนั้น ไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนเลย มีแค่ราชากระดูกมรณะเท่านั้นที่พอจะให้ข้อมูลได้ ราชากระดูกมรณะพูด ข้ากำลังคิดถึงเจ้านั่นอยู่พอดี เพราะเขานั้นอยู่ไม่ไกลจากเมืองนี้ ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้ยินมา เขาและจักรพรรดิอัศนีโลกันนั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน เขาอาจจะมาโจมตีพวกเราก็ได้ นายรู้เกี่ยวกับเขามากมายแค่ไหน หาเฉินถาม ราชากระดูกมรณะพูด เมื่อก่อนสปิริตสโตนของพ่อข้า ราชาโครงกระดูกถูกทำลายโดยจักรพรรดิเซนฟาน เชื่อชิงประหลาดใจเมื่อได้ยิน และเขาก็พูดขึ้นมา เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าคือลูกชายของราชาโครงกระดูกอย่างนั้นเหรอ เขามีชื่อเสียงอย่างนั้นเหรอ หาเฉินพูด เชี่ยชิงถูกขังมาประมาณ100,000 ปี แม้แต่เชี่ยชิงนั้นยังเคยได้ยินเกี่ยวกับเขาแล้วก็ ราชาโครงกระดูกก็คงจะเป็นตำนานแน่ๆ เชี่ยชิงพูดต่อ โอ้ เขามีชื่อเสียงอย่างมาก เมื่อก่อนนั้น เขาเป็นสุดยอดของสุดยอด เขานั้นอาจจะขึ้นไปถึงระดับจักรพรรดิได้เลย แต่ข้าไม่คิดเลยว่า เขานั้นจะถูกพระเซนไฟฆ่าตาย นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ราชากระดูกมรณะดูจะโกรธขึ้นมาในทันที พลังของจักรพรรดิเซนฟานนั้นมันเล่นงานจุดอ่อนของพ่อของเขา เขานั้นยึดครองเมืองโครงกระดูก และนั่นก็ทำให้เขานั้นกลายเป็นจักรพรรดิได้อย่างรวดเร็ว เขามีพลังอะไรเหรอ หาเฉินถาม คนส่วนมากมักจะคิดว่ามันคือพลังธาตุแสง แต่นั่นอาจจะไม่ถูกเสียทีเดียว พลังของเขานั้นสามารถรักษาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความฝันของข้ามานานแล้ว ที่จะได้ฆ่าเขา แต่ข้ากลัวว่าถึงพวกเราจะร่วมพลังกัน ก็ไม่สามารถชนะเขาได้ ราชากระดูกมรณะพูด รักษาได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ เจ้าพูดอย่างนั้นใช่ไหม การรักษาไม่ใช่การโจมตีสักหน่อย ถ้าเขาไม่สามารถโจมตีได้ แล้วพวกเรานั้นจะต้องกลัวอะไร เนตรผีพูดแทรกขึ้นมา ราชากระดูกมรณะมองไปที่เนตรผีแล้วก็พูด พลังในการรักษามันน่ากลัวกว่าที่เจ้าคิดเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของจักรพรรดิเซนฟาน นายช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหม หาเฉินไม่รู้ว่าพลังในการรักษานั้นจะสร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายได้ยังไง ราชากระดูกมรณะพูด พลังของเขานั้นแข็งแกร่งถึงขนาดที่สามารถปิดผนึกทุกรูขุมขนของร่างกายได้ และเขายังสามารถดัดแปลงร่างกายของอีกฝ่ายให้กลายเป็นก้อนเนื้อก็ยังได้ ราชากระดูกมรณะมองไปที่เนตรผีแล้วก็เชี่ยชิงแล้วก็พูด แถมเขาสามารถรวมเนื้อของพวกนายทั้งคู่นั้นเข้าด้วยกันได้อีกด้วย เชี่ยชิงและก็เนตรผีมองหน้ากันจากนั้น พวกเขาทั้งคู่ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมา สรุปก็คือพลังของจักรพรรดิเซนฟานนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าจักรพรรดิอัศนีโลกันแม้แต่นิดเดียว นอกจากนั้นเขายังมี monster สุดยอดและก็สปิริตมากมาย อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขาด้วย ถ้าจักรพรรดิอัศนีโลกันเป็น mini boss แล้วก็จักรพรรดิเซนฟานนั้นก็คือบอสตัวจริงของดินแดนแห่งนี้ ราชากระดูกมรณะพูด ทุกคนต่างก็มาร่วมคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของจักรพรรดิเซนฟายแต่ก็ไม่มีผลลัพธ์อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันจากสถานการณ์ในการสนทนา การจะบุกโจมตีเมืองเซียนฟานก่อนที่อีกฝ่ายนั้นจะตั้งตัว มันต่างออกไปจากตอนที่โจมตีเมืองอัศนีโลกัน เมืองเซียนฟานนั้นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยปริศนา และมันก็ถูกล้อมไปด้วยเมือง ซึ่งแม้จะใช้ผ้าคลุมรัตติกาลก็ไม่น่าจะแอบเข้าไปข้างในโดยที่ไม่ถูกสังเกตเห็นได้ และที่สำคัญไม่มีใครรู้ว่าปราสาทสปิริตตั้งอยู่ที่ไหนด้วย ดังนั้นมันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะหา Spirit Stone ของเขาได้ท่ามกลางการต่อสู้ แต่หลังจากที่ต่อสู้กับจักรพรรดิอัศนีโลกันแล้ว หาเฉินก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมของจักรพรรดิ ตอนนี้หาเฉินรู้เลยว่าพวกจักรพรรดินั้นมักจะยอมที่จะฆ่าตัวตาย เพื่อกลับไปยัง Spirit Stone ซึ่งไม่ว่าหาเฉินและก็พวกพ้องนั้นจะใช้แผนการอะไร การจะยึดเมืองแบบนั้นก็ดูจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่การสนทนาของพวกเขานั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงระเบิดที่ดังขึ้นจนทำให้ทั่วทั้งเมืองนั้นสั่นสะเทือน สีหน้าของหาเฉินเปลี่ยนไปในทันที และเขาก็รีบวิ่งออกไปยังจุดที่เกิดเสียงดังออกมา หาเฉินมาถึงบ่อน้ำบ่อหนึ่งในสวน ตอนนี้มีน้ำไหลออกมาจากบ่อราวกับน้ำพุ มันท่วมพื้นของสวนสูง1 ฟุตแล้วเป๋อเอ๋ออยู่ข้างบ่อน้ำโดยมีก้อนหิมะกำลังตัวสั่นอยู่หลังของเธอ เป๋าเอ๋อเป็นไรไหม หาเฉินถาม เธอดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรเลย หนูสบายดี เป๋าเอ๋อพูด เกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอ หาเฉินถาม เป๋าเอ๋อชี้ไปที่ก้อนหิมะแล้วก็พูด หนูโยนมันลงไปในบ่อน้ำจากนั้นก็ตูม แล้วมันก็กระเด็นออกมา นั่นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หาเฉินถามก้อนหิมะ ก้อนหิมะพยักหน้า หาเฉินลองมองลงไปในบ่อน้ำ แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรเลย ดูเหมือนข้างในนั้นจะมีแต่บ่อน้ำเท่านั้น หาเฉินหยิบก้อนหิมะขึ้นมา แล้วก็ปล่อยมันลงไปในบ่ออีกครั้ง ก้อนหิมะเรียกลูกบอลสีขาวออกมาเพื่อจะป้องกันตัวเองในขณะที่ร่วงลงไป ขณะที่ก้อนหิมะจมลงไปในบ่อน้ำอันมืดมิดนั้นจู่ๆก็เกิดเสียงระเบิดอีกครั้ง ก้อนหิมะนั้นกระเด็นออกมาจากบ่อน้ำราวกับกระสุนปืนใหญ่ ตอนนี้สวนถูกท่วมไปยิ่งกว่าเดิม ก้อนหิมะรีบวิ่งไปหลบอยู่ข้างหลังของเปาเอ๋อท่าทางของมันดูหวาดกลัวมากๆ บ่อน้ำนี่มันแปลกประหลาดจริงๆ หาเฉินพยายามจะมองลงไปในบ่อน้ำอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มันดูเหมือนกับว่าบ่อน้ำนี้พ่นก้อนหิมะออกมาโดยตัวของมันเอง ให้ข้าดูหน่อย แฟรี่สมุทรพูดแล้วก็เดินเข้ามาข้างบ่อน้ำ ได้ แต่ระวังตัวด้วยนะ หาเฉินพยักหน้า เธอเป็น monster สุดยอดธาตุน้ำ ดังนั้นถ้าจะมีใครที่สามารถไขปริศนาเกี่ยวกับน้ำได้แล้วก็ มันก็จะมีใครเหมาะไปกว่าเธอแล้ว โอ้ ท่านเป็นห่วงความปลอดภัยของข้าด้วยเหรอ ขอบคุณที่เป็นห่วง แฟรี่สมุทรยิ้มให้กับหาเฉินหลังจากนั้น เธอก็ดำลงไปในบ่อน้ำแฟรี่สมุทรนั้นไม่ได้ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอีก และเธอนั้นก็สามารถกลมกลืนไปกับน้ำที่อยู่ในบ่อได้ หาเฉินรู้สึกโล่งใจที่ไม่ได้เกิดการระเบิดอีกครั้ง เขายืนอยู่บ่อน้ำแล้วก็มองลงไปด้านล่าง แต่ในสุดนั้นเขาก็ คลาดสายตาจากแฟรี่สมุทรไป ทันใดนั้นเองก็มีเสียงฟ้าร้องดังขึ้น หาเฉินรีบถอยออกมา แต่เขาก็ประหลาดใจที่เห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หาเฉินค่อยย่องกลับไปที่บ่อน้ำอีกครั้งแล้วก็เห็นว่าเริ่มจะมีฟองลอยขึ้นมาในบ่อราวกับว่ามันกำลังจะเดือด เสียงฟ้าร้องดังมาจากไหนกัน เนตรผีพูดขณะที่เดินมาข้างบ่อน้ำ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ข้างในบ่อน้ำนั้นไม่มีสายฟ้าหรือว่าอะไรเลย ซึ่งทำให้การจะหาว่าเสียงนั้นดังมาจากไหนนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก หรือว่าจะมีสถานที่ลับซ่อนอยู่ใต้บ่อน้ำ หาเฉินขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เชื่อเชียงเองก็เริ่มเดินเข้ามาข้างบ่อน้ำแล้วก็เตรียมที่ดำน้ำตามเฟลิสมุทรไป ให้ลูกผู้ชายที่เหมาะสมกับทะเลอย่างฉันลงไปดูซะดีกว่า ไม่ นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น รอดูก่อนว่าเฟลิสมุทรนั้นจะกลับมาไหม หาเฉินไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างนั่น และถ้าจะมีกับดักอยู่ มันก็จะเป็นอะไรที่โง่มากที่ส่งคนเข้าไปทีละคนทีละคน ไม่เอาน่า นายรู้ดีว่าไม่มีอะไรในกอสซีรีส์เกต3ที่สามารถหยุดยั้งผู้ชายอย่างฉันได้ หรือนายจะบอกว่าบ่อน้ำนี่เหนือกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ เชื่อชิงเยาะเย้ยความระมัดระวังของหาเฉิน ทันใดนั้นเองเสียงก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน และทำให้ทุกคนนั้นตกใจ ซึ่งมันก็คือเสียงของเฟลิสมุทที่กลับออกมาจากบ่อน้ำ เธอเป็นไรไหม หาเฉินรีบถามเธอ หลังจากที่เฟลิสมุททรงตัวได้แล้ว เธอก็พูด ข้าไม่เป็นอะไร แต่ข้าไปเจออะไรบางอย่างที่น่าสนใจข้างใต้นั่น ตอนแรกฉันก็แค่อยากจะรู้อยากจะเห็น แต่ตอนนี้ฉันซักอยากจะสนใจมันขึ้นมาแล้ว เชื่อชิงพูด แฟรี่สมุทรมองไปที่หาเฉินแล้วก็พูด มันจะเป็นการดีกว่าถ้าท่านตามข้ามา โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็จะลองลงไปดูสักหน่อย หาเฉินพูด ก่อนที่ลงไปแฟรี่สมุทรก็พูด น้ำในบ่อนี้คือเวหาวารีบริสุทธิ์ ถ้ามีดินหรือว่าสิ่งอื่นเข้าไปในนั้นแล้วก็มันจะแสดงปฏิกิริยาต่อต้านในทันที เพราะว่ามันต้องการรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเองเอาไว้ แต่ท่านไม่ต้องกังวลไป ข้าสามารถป้องกันท่านได้ หลังจากนั้นเฟรี่สมุทรก็หันมาพูดกับคนอื่นๆ อย่าตามพวกเรามา เข้าใจไหม ถ้าพวกเจ้าทำแบบนั้น ก็เท่ากับว่าพวกเจ้าทำร้ายข้ากับนายท่าน หลังจากนั้นเฟรี่สมุทรก็กลายเป็นสายน้ำที่ห่อหุ้มตัวของหาเฉินเอาไว้ หลังจากนั้นเธอก็ยกเขาขึ้นแล้วก็พาเขาลงไปในบ่อน้ำ หาเฉินเริ่มดำลงไปในน้ำเรื่อยๆ และยิ่งดำลงไปลึกเท่าไหร่ บ่อน้ำก็เริ่มจะกว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานหาเฉินนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าตัวเองดำลึกลงมากว่า 1,000 เมตรแล้ว หลังจากนั้นหาเฉินก็เห็นอะไรบางอย่างที่ส่องแสงสว่างอยู่ตรงหน้า ในบ่อน้ำนั้นมีสายฟ้าแลบแวบๆอยู่ มันแตกต่างจากสายฟ้าทั่วๆไป และที่ปล่อยของสายฟ้าก็ดูเหมือนว่าจะออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนว่าต้นกำเนิดของสายฟ้าพวกนี้ก็คือ ก้อนหินสีฟ้าก้อนหนึ่ง ก้อนหินสีฟ้าก้อนนี้ดูเหมือนกับคริสตัล และหาเฉินก็สามารถเห็นสายฟ้าที่อยู่ข้างในได้ แต่สายฟ้าที่พุ่งออกมานั้นส่องแสงสว่างแค่รอบๆก้อนหินเท่านั้น บริเวณรอบนอกยังคงมืดสนิท ถ้าหาเฉินไม่ได้มาอยู่ใกล้ เขาก็คงจะไม่สามารถมองเห็นมันได้ในความมืดมิดได้ แฟรี่สมุทรสร้างฟองสบู่ขึ้นมาให้หาเฉินเข้าไปอยู่ข้างใน เพื่อที่เขานั้นจะสามารถพูดแล้วก็หายใจได้น้ำได้ สิ่งนั้นคืออะไร หาเฉินถามขณะที่ชี้นิ้วไปยังก้อนหินสีฟ้า ก้อนหินสายฟ้ามีขนาดใหญ่พอกับบ้านหลังหนึ่งและมันก็มีรูอยู่ภายนอกหลายจุดที่หาเฉินสามารถเข้าไปได้ แฟรี่สมุทรเข้ามาในฟองสบู่แล้วก็จับมือของหาเฉินพร้อมกับพูด ข้าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ข้าคิดว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ท่านไม่คิดอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าจะเข้าไปใกล้มันนั้น ท่านต้องระวังเอาไว้ด้วย เพราะรูพวกนั้นจะปล่อยสายฟ้าออกมา ท่านคงจะได้ยินเสียงสายฟ้าร้องใช่ไหม มันคือเสียงที่เกิดจากการระเบิดของสายฟ้าพวกนี้แหละ แสดงให้ฉันดูหน่อยว่ามันปล่อยสายฟ้าออกมายังไง หาเฉินพูด แฟรี่สมุทรพยักหน้าแล้วก็สะบัดมือของเธอ หลังจากนั้นก็มีคลื่นของน้ำพุ่งไปยังทิศทางของก้อนหิน เมื่อน้ำสัมผัสกับก้อนหิน สายฟ้าก็ถูกปล่อยออกมาจากรูพวกนั้น สายฟ้าพุ่งออกมาราวกับเถาวัลย์ที่หิวกระหายขณะที่มีเสียงฟ้าร้องดังออกมา เมื่อคลื่นน้ำของแฟรี่สมุทรนั้นสัมผัสกับสายฟ้าเข้า มันก็แตกสลายไป เมื่อคลื่นน้ำของแฟรี่สมุทรสลายหายไปแล้ว สายฟ้าก็เริ่มสงบลง แล้วก็กลับไปอยู่ในสภาพเดิมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หาเฉินมองดูก้อนหินด้วยความประหลาดใจ มันดูทรงพลังอย่างมาก แต่มันก็ไม่มีร่องรอยของพลังชีวิตอยู่เลย สายฟ้าที่ออกมาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นของจริงด้วย แต่ถ้ามันเป็นแค่ก้อนหินแล้วก็ทำไมมันถึงได้มีสติ แล้วก็รับรู้ได้ถึงสิ่งรอบข้าง เธอบอกว่าน้ำนี่ไม่ยอมให้สิ่งสกปรกอะไรเข้ามา แล้วทำไมก้อนหินนี่ถึงมาอยู่ในน้ำนี้ได้ล่ะ หาเฉินถาม แฟรี่สมุทรขมวดคิ้วแล้วก็พูด โดยปกติแล้ววาลีเวหานั้นจะไม่ยอมรับสิ่งปกติจริงๆ และถ้าสิ่งไหนไม่สะอาดแล้วก็วาลีเวหานั้นก็จะขับไล่สิ่งนั้นออกไปพร้อมกับน้ำบริเวณรอบๆ ข้าเองก็ประหลาดใจที่เห็นก้อนหินนี้อยู่ที่นี่ด้วย หาเฉินสังเกตก้อนหินก่อนที่จะพูด พาฉันเข้าไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย แฟรี่สมุทรตกใจ และเธอนั้นก็รีบตอบกลับมา แต่สายฟ้านั้นมันทรงพลังมาก และข้าก็ไม่คิดว่าพวกเราจะสามารถต้านทานมันเอาไว้ได้ ฉันแค่ต้องการจะเข้าไปดูใกล้ๆเท่านั้น ถ้าฉันไม่สามารถต้านพลังของมันได้แล้ว เธอก็ค่อยดึงฉันกลับมา หาเฉินยิ้ม ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แฟรี่สมุทรนั้นมีความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง หลังจากนั้นเธอก็ค่อยเคลื่อนฟองสบู่ไปในเขตอันตราย หาเฉินใช้ออร่าของสัตว์ตรงเสวียนเพื่อจำลองสายฟ้าสีดำของจักรพรรดิอัศนีโลกัน เขาต้องการจะดูว่าสามารถเข้าไปในก้อนหินนี้ได้ไหม มันอาจจะมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ หาเฉินคิดว่าก้อนหินสายฟ้านี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิอัศนีโลกัน ถ้าเขาจำลองกระแสพลังของจักรพรรดิอัศนีโลกัน เขาก็อาจจะเข้าไปใกล้มันได้ แต่เมื่อฟองสบู่เข้าไปใกล้ ก้อนหินก็เริ่มจะปล่อยสายฟ้าออกมา แล้วก็ปิดทางเข้าจากรูเอาไว้ เมื่อฟองสบู่สัมผัสกับสายฟ้า มันก็แตกสลายไปในทันที แต่ในขณะเดียวกันหาเฉินนั้นก็ปล่อยสายฟ้าสีดำไปใส่สายฟ้าที่พุ่งออกมา แต่ผลที่ตามมานั้นไม่ใช่อย่างที่หาเฉินคิดเอาไว้ สายฟ้าช็อตเข้าที่ใส่ร่างกายของเขาอย่างรุนแรง และส่งเขากระเด็นออกไป โชคดีที่แฟรี่สมุทรสามารถรับเขาเอาไว้ได้ทัน ถ้าเธอไม่รับเขาเอาไว้แล้วก็ เขาก็คงจะถูกส่งกระเด็นออกไปจากบ่อน้ำแน่ๆ หาเฉินมองไปที่มือของตัวเองแล้วก็สังเกตเห็นสายฟ้ากำลังช็อตมือของเขาอยู่ ดูเหมือนว่าสายฟ้าสีดำนี้จะไม่สามารถต่อกรกับพลังของก้อนหินสายฟ้านี้ได้ แปลกจริงๆ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับสายฟ้าสีดำของจักรพรรดิอัศนีโลกันเลย หรือว่าเราจะลองพลังผิดไปเลยทำให้ก้อนหินนี้ไม่คิดว่าเราเป็นจักรพรรดิอัศนีโลกันหาเฉินคิด สายฟ้ายังคงช็อตมือของหาเฉินอยู่ ซึ่งทุกครั้งที่มีแสงแวบขึ้นมาก็จะทิ้งรอยไหม้เอาไว้ หาเฉินจึงตัดสินใจจำลองสายฟ้าของจิ้งจอกสีเงินดูแทน เขารู้สึกทึ่งกับก้อนหินก้อนนี้ และเขานั้นก็ต้องการจะจัดการกับสายฟ้าที่ขวางกั้นไม่ให้เขาเข้าไปตรวจสอบข้างในได้ สายฟ้าที่อยู่บริเวณมือของหาเฉินนั้นเริ่มจะเคลื่อนที่หนีไป เมื่อเจอกับสายฟ้าของจิ้งจอกสีเงิน ดูเหมือนว่าสายฟ้าพวกนี้นั้นจะกลัวสายฟ้าสีเงินที่หาเฉินปล่อยออกมา นายท่าน สายฟ้ากำลังถอยหนีไป มันกลับไปที่ก้อนหิน เหมือนว่ามันเกรงกลัวอะไรบางอย่างอยู่ แฟรี่สมุทรพูด พาฉันกลับไปที่รูนั่นอีกครั้ง หาเฉินไม่ได้คาดคิดว่าความสามารถของจิ้งจอกสีเงินนี้จะส่งผลดีถึงขนาดนี้ หาเฉินสังเกตเห็นว่าสายฟ้าของจักรพรรดิอัศนีโลกันนั้นแตกต่างจากสายฟ้าของจิ้งจอกสีเงิน สายฟ้าของอัศนีโลกันนั้นเต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง แต่สายฟ้าของจิ้งจอกสีเงินนั้นเป็นสายฟ้าที่ช่วยชีวิตแทน เพราะยังไงมันก็สามารถใช้รักษาผู้อื่นได้ สายฟ้าจากก้อนหินนั้นหวาดกลัวสายฟ้าของจิ้งจอกสีเงิน หรืออย่างน้อยๆหาเฉินก็เดาได้ว่ามันเป็นอย่างนั้น แฟรี่สูตรพาหาเฉินไปใกล้ก้อนหินตามที่เขาขอ และเมื่อหาเฉินไปถึง สายฟ้าก็เริ่มจะออกมาจากรูอีกครั้ง ครั้งนี้หาเฉินเรียกสายฟ้าของจิ้งจอกสีเงินออกมาแทน ซึ่งก็ทำให้สายฟ้าจากก้อนหินนั้นถอยหนีไป หาเฉินพอใจกับผลลัพธ์ที่ทำได้ เขาบอกให้แฟรี่สูตรนั้นรออยู่ข้างนอก จากนั้นเขาก็โดดเข้าไปในรูของก้อนหิน ทางเข้าของก้อนหินนั้นไม่ได้จมอยู่ในวารีเวหา แต่เป็นพื้นแห้งๆแทน ขณะที่เดินเข้าไปหาเฉินก็ห่อหุ้มตัวเองด้วยสายฟ้าสีเงิน ทำให้สายฟ้าที่อยู่ภายในนั้นไม่กล้าเข้ามาใกล้ รูนั้นมีขนาดพอที่จะให้คนหนึ่งคนเข้าไปได้พอดี ขณะที่เดินเข้าไปนั้น หาเฉินก็รู้สึกเหมือนว่าเขาอยู่ในอุโมงค์ที่เลี้ยวไปเลี้ยวมา หลังจากที่เดินมาจนสุดทางแล้ว หาเฉินก็มาถึงพื้นที่ที่เป็นวงกลมที่อยู่ภายในก้อนหิน และเขาก็มองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ถูกปลูกเอาไว้อยู่ข้างในหม้อ ต้นไม้นั้นดูเหมือนกับว่าต้นมะพร้าวต้นเล็ก และมันสูงประมาณ 30 เซนติเมตร สิ่งที่แปลกที่สุดของต้นไม้นี้ก็คือ มันเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาจากสายฟ้าจริงๆ ลักษณะภายนอกของมันนั้นไม่แตกต่างไปจากพลาสมาบอล มันมีผลไม้สีฟ้าอยู่บนกิ่งของต้นไม้ แต่น่าแปลกที่ผลไม้แต่ลูกนั้นมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในด้วย ซึ่งทั้งสามลูกนั้นมีของที่แตกต่างกันออกไป ลูกที่อยู่สูงสุดนั้นก็มีอัศวินในชุดเกราะอยู่ข้างใน แต่เนื่องจากอัศวินนั้นสวมชุดเกราะและก็หมวกอยู่ ทำให้หาเฉินไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของมันได้ ผลไม้ด้านซ้ายนั้นก็มีค้อนอยู่ข้างใน ซึ่งนอกจากมีสายฟ้าของหุ้มบริเวณหัวค้อนแล้ว และสัญลักษณ์สายฟ้าแล้ว รูปร่างของมันก็ไม่มีอะไรที่พิเศษอะไร ผลไม้ด้านขวานั้นก็มีมือข้างหนึ่งอยู่ภายใน มือนั้นทั้งขาวและก็บริสุทธิ์ ซึ่งในฝ่ามือนั้นก็มีสัญลักษณ์ของสายฟ้าอยู่เช่นเดียวกัน หาเฉินรู้สึกแปลกๆ เมื่อมองไปที่พวกมัน ต้นไม้ต้นนี้ออกผล3ลูกที่แตกต่างกันออกไป ผลไม้นั้นยังไม่สุก แต่พลังชีวิตของมันนั้นก็ทรงพลังอย่างน่าสะพรึงกลัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหาเฉินมาเจอกับสมบัติที่เป็นของสมิธจักรพรรดิเข้าให้แล้ว แต่ถ้าพวกมันเป็นอาวุธเจโน แล้วทำไมถึงได้มีอัศวินแล้วก็มืออยู่ข้างในผลไม้ พวกมันอาจจะเป็น monster ก็ได้ แต่ monster ที่มีรูปร่างเป็นค้อนนั่นก็ดูจะประหลาดอยู่ดี ในตอนนี้หาเฉินอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าพวกมันคืออะไรกันแน่ แต่ไม่ว่ายังไงมันก็จะต้องเป็นของดีแน่ๆ มันต้องมีเหตุผลที่ทำให้จักรพรรดิอัศนีโลกันนั้นนำมันมาซ่อนอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้ ไม่ว่าพวกมันจะเป็นอะไร มันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดแน่ๆ เราควรจะเร่งการเจริญเติบโตของมัน เพราะยังไงซะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ ที่ได้เจอกับพืชจักรพรรดิแบบนี้ หาเฉินเรียกคริสตัลสีดำออกมา แล้วก็ให้หยดน้ำกับต้นไม้ หาเฉินตรวจสอบดูผลไม้เป็นครั้งสุดท้าย และเขาคนนั้นก็สงสัยว่าจะมีของดีอะไรออกมากันแน่ ถ้าพวกมันเป็นวิญญาณอสูรแล้วก็มันต้องสุดยอดมากแน่ๆ ลองคิดดู ถ้าพวกมันเป็นวิญญาณอสูรขั้นสุดยอด berserk ขึ้นมาแล้วก็ หาเฉินคิดกับตัวเอง หาเฉินตัดสินใจเรียกราชามังกรออกมา เขาเป็นสปิริตที่รู้ในหลายๆเรื่อง ดังนั้นมีโอกาสที่เขานั้นจะคลายความสงสัยของหาเฉินที่มีต่อต้นไม้นี้ได้ นายรู้ไหมว่านี่คืออะไร หาเฉินพูด ราชามังกรมองไปที่ต้นไม้ และเขานั้นก็ดูจะประหลาดใจไป เขาเดินวนรอบๆแล้วก็สังเกตอย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาก็พูด น่าแปลกจริงๆ นี่ควรจะเป็นพืชของจักรพรรดิธาตุสายฟ้า ถูกต้องไหม แต่น่าแปลกที่ข้างในต้นไม้นี้ดูจะไม่เหมือนกับสายฟ้าเท่าไหร่ นายว่าไงนะ ข้างในไม่ใช่ธาตุสายฟ้าอย่างนั้นเหรอ หาเฉินขมวดคิ้วจากนั้นเขาก็พูดต่อ นายต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆ ของที่อยู่ข้างในผลไม้พวกนี้นั้น ยังมีสัญลักษณ์สายฟ้าสลักเอาไว้อยู่เลย ราชามังกรอธิบาย ข้ามีประสบการณ์กว่าแสนปี เชื่อข้าเถอะ ข้าไม่ได้เข้าใจผิด ถ้าอย่างนั้นไหนนายลองอธิบายมา หาเฉินถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ราชามังกรมองไปที่ผลไม้แล้วก็พูด ข้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับมือและก็ค้อนเท่าไหร่ แต่ข้ารู้อย่างที่จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับอัศวิน โอเค พูดต่อสิ ฉันกำลังฟังอยู่ หาเฉินบอกให้เขาอธิบายต่อ ราชามังกรหัวเราะแล้วก็พูด ข้าเคยปลูกมันอยู่ มันคือวิญญาณอสูรขั้นสุดยอด และมันก็มีชื่อว่าอัศวินฝาแฝด อัศวินฝาแฝดอย่างนั้นเหรอ แต่มันมีอยู่แค่ตัวเดียวเองไม่ใช่เหรอ หาเฉินไม่อยากเชื่อว่าพวกมันนั้นเป็นฝาแฝด ก่อนที่สปิริตจะเซ็นสัญญากับมนุษย์ พวกนายจะไม่สามารถใช้วิญญาณอสูรได้ไม่ใช่เหรอ หาเฉินพูด ราชามังกรพูด ไม่ ข้าไม่คิดจะเอามันมาใช้เอง มันเอาไว้สำหรับคนของข้า ก็คืออัศวินมังกร อัศวินมังกรอย่างนั้นเหรอ มีอัศวินที่คอยขี่หลังของนายด้วยเหรอ หาเฉินมองที่ราชามังกรด้วยความประหลาดใจ สีหน้าของราชามังกรเปลี่ยนไป เขารีบอธิบาย ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น อัศวินมังกรก็คืออัศวินที่มีเลือดของมังกร พวกมันเป็น monster สุดยอดที่ทรงพลัง จริงๆแล้ว พวกมันนั้นก็ไม่ต่างไปจากอัศวินผู้ภักดีของเจ้าเท่าไหร่ ซึ่งครั้งหนึ่งข้าเคยมีพวกมันเป็นกองทัพเลย นายมีคนทั้งกองทัพขี่หลังนายอย่างนั้นเหรอ นายนี่สุดยอดจริงๆ หาเฉินหัวเราะแล้วก็พูดต่อ ยังไงก็ตามอธิบายต่อสิว่าอัศวินฝาแฝดคืออะไรกันแน่ วิญญาณอัศวินฝาแฝดนั้นควรจะเติบโตอยู่บนต้นของฝาแฝด ข้าเคยมีพวกมันอยู่ เนื่องจากข้าต้องการจะใช้อัศวินฝาแฝดลวงข้ออัศวินมังกรคนโปรดของข้า เพื่อที่เขานั้นจะได้กลายเป็นหัวหน้าของกองทัพ แต่ก็เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นทำให้ต้นไม้ตายไปซะก่อน แต่ที่ข้าจะบอกเจ้าก็คืออัศวินที่อยู่ในผลไม้นี้เหมือนกับอัศวินฝาแฝดของข้าไม่มีผิด และข้าเองก็สับสนไม่ต่างจากเจ้า ที่มันมาเติบโตอยู่บนต้นสายฟ้านี้ ราชามังกรพูด นายยังไม่บอกเลยว่ามันทำอะไรได้ หาเฉินพูดพร้อมกับจ้องไปที่ราชามังกร ราชามังกรหัวเราะออกมาแล้วก็พูด โอ้ นั่นเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมาก มันสามารถสิงอัศวินคนอื่นได้ และทำให้พลังอัศวินคนนั้นตรงข้ามจากที่เป็นอยู่ นั่นหมายความว่าอัศวินมีธาตุไฟ แล้วก็ถูกมันสิงเข้า มันก็จะกลายเป็นธาตุน้ำอย่างนั้นเหรอ หาเฉินถาม ไม่ใช่ มันเสริมเข้าไป มันสามารถใช้ทั้งธาตุไฟและก็ธาตุน้ำได้พร้อมๆกัน ราชามังกรอธิบาย หาเฉินรู้สึกดีใจกับสมบัติที่เขาเจอ เขาคิดว่าสิ่งนี้เป็นที่ล้ำค่ามากๆ ถ้าอัศวินผู้มีภักดีได้ใช้มันแล้วก็ เขาก็สงสัยว่าจะได้พลังแบบไหนมากันแน่